สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้าอยู่ช่องสาวนุชพาเฮ็ดพาชิมนะคะ วันนี้เอาภาพบรรยากาศ ที่วิหารหลวงพ่อดำมาให้ชมนะคะ ทุกคนจ้าสาวนุชถ่ายภาพบรรยากาศที่ ติดกับทะเลมาให้ชมนะคะ สวยงามมากเลยจ้าทุกคน ถ้ามาแถวนี้ก็แวะมาเที่ยวนะคะ วิหารหลวงพ่อดำนะคะ แสมสารนะคะ ทุกคนจ้าสัตหีบ สวยงามมากนะคะ สาวนุชมาตอนเช้านะคะ ทุกคนจ๋าตอนเช้าเช้า ตอนสายก็สวยนะคะ จะโดนจะมีแดดหน่อยนึงนะคะ ตอนนี้สาวนุชมาวันนี้วัน ฝนตกนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคน อยู่ในที่สูงมากเลยนะคะ ข้างล่างนู้นนะคะ ทุกคนจ๋าน่าจะเป็นวิหารเก่านะคะ ข้างล่างนู้นนะจ๊ะ ชมภาพบรรยากาศสวยๆไปกับสาวนุชได้เลยนะคะ อันนี้ดอก ดอกก้ามปูนะคะ สาวบ้านสาวนุชเรียกว่าดอกก้ามปูนะคะ ทุกคน เขากำลังบานสะพรั่งเลยนะคะ ไกลๆนู้นเป็นท่าเรือนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็นู่นก็จะเป็นเกาะนะคะ สาวนุชเอาภาพวิวบรรยากาศรอบๆบริเวณวิหารมาให้ชมนะคะ เป็นครั้งที่สองนะคะที่สาวนุชมาที่วิหารนะคะ ภาพจริงสวยมากนะคะทุกคนจ๋า มันจะไม่ได้เป็นพื้นที่แคบๆแบบนี้นะคะ เวลาที่เรามองมันจะโล่งไปเลยนะคะ สุดสายตาเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือวิหารที่เราจะเข้าไปกราบไปไหว้นะคะ ทุกคน แต่สาวนุชเอาภาพบรรยากาศรอบๆมาให้ชมก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจสาวนุชนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้สาวนุชด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ